สวัสดีครับวันนี้จุบินเตอร์วันนี้เรามารีวิวนะ power เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับผม power ใหญ่ๆหนักๆแรงๆในร้านเรานะครับผมว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะก็จะเป็น power STOM นะครับตัวนี้จะเป็น วี ไอ พี หมื่นวัตต์นะครับ วี ไอ พี หมื่นวัตต์มีอะไรบ้างข้างในนะครับแล้วราคาเป็นยังไงบ้างสเปคขับดอกอะไรบ้างนะครับผมก็ประกอบหลายอย่างหลายหน้านะครับก็อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าประกอบนะครับหน้าประกอบเลยนะครับผมพอดีลูกลูกน้องทำงานหลังร้านเสียงดังอ่ะผมประมาณนี้นะครับผมก็รีวิวให้ดูนะครับอันนี้รุ่นใหญ่เลยนะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับไอที่บอกว่าสิบแปด แปดดอกนะครับนี่ครับต้อง ห้าพัน วัตต์นะยี่สิบเอ็ด หกดอกนะครับข้างละสามดอกนะครับยี่สิบเอ็ด สิบแปดข้างละสามข้างละสี่นะครับต้อง ห้าพัน วัตต์ขึ้นไปนะตัวนี้ หกพัน วัตต์เดี๋ยวมาอยู่นี้แหละเดี๋ยวมาคอยวัดอันนี้พี่นะครับผมก็ ห้าพัน วัตต์หม้อแปลงสองลูกนะตัวนี้ตัวประกอบนะครับตัวนี้ สามหมื่น บาทนะครับผมนี่ครับ capacitor สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะบอร์ด bridge นะ super bridge นะฮะสามชั้น bridge นะครับนี่ครับบอร์ด bridge ของเรานะ delay ป้องกันลำโพงอีกสองชุดนะครับสี่ตัวนะครับ capacitor นับไปเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นะครับข้างละยี่สิบสี่ตัวนะครับท่อหนึ่ง ยี่สิบสี่คู่นะครับยี่สิบสี่คู่ก็เป็นสี่สิบแปดตัวนะครับผมสี่สิบแปดตัวต่อท่อนะสองท่อเกือบร้อยนะครับผมสำหรับรุ่น ห้าพัน วัตต์นะประมาณ เก้าสิบหกตัวใช่ไหมสี่สิบแปดอ่าเก้าสิบหกตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับเก้าสิบหกตัวนะครับหรือว่าสี่สิบแปดคู่นะครับหม้อแปลง อี ไอ นะครับสองลูกนะครับรับกำลังโหลดได้เลยนะครับยี่สิบเอ็ดข้างละสามนะครับแล้วก็ อ่าสิบแปด สิบแปดข้างละสี่นะครับตัวนี้แรงๆนะครับตัวนี้ก็ราคา สามหมื่น บาทนะครับแต่ลูกค้าบอก อยากได้ หกพัน วัตต์นี่ครับจัดให้เลยครับ หกพัน วัตต์มาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวส่งไปโคราชนะครับ หกพัน วัตต์ไปขึ้นรถแห่นะครับสังเกตนะครับกล่องจะยาวเท่ากันนะครับเดี๋ยวมาร์คเดี๋ยวมารอวัดกล่องด้วย สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นไปหม้อแปลงยาวกว่านะครับหม้อแปลงจะ up ไปอีกไซส์หนึ่ง สองลูกเหมือนเดิมนะการใช้หม้อแปลงสองลูกก็จะทำให้การช่วยแบกโหลดได้ดีนะครับผมส่วน capa up ขึ้นไปเป็นสิบสี่ลูกนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่นะครับแล้วก็ไดนะครับผมนี่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดคู่นะฮะตัวนี้ข้างหนึ่งนะฮะยี่สิบแปดคู่หรือห้าสิบหกตัวนะครับสองข้างนะครับร้อยกว่าตัวนะครับสำหรับไบโพล่านะครับร้อยกว่าตัวนะครับพัดลมดูดอากาศสี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับ หกพัน วัตต์เรารับประทำอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็มีเจ้าของทั้งสองตัวแล้วนะครับก็มารีวิวให้ดูนะฮะเอามาวัดความยาวให้หน่อย วัดความยาวนะ กล่องลึกสามสิบนิ้วนะฮะถ้าทำ rack นะครับแต่ถ้าลึกทั้งตัวเลยก็อยู่สามสิบสองนิ้วนะครับ สามสิบสองนิ้วนะครับเกือบร้อยแล้วมั้งเนี่ย แปดสิบเซนนะครับเอาง่ายๆประมาณแปดสิบเซนทั้งสองตัวนะครับกล่องลึกสามสิบนิ้วนะครับผมสำหรับสองตัวนี้นะครับน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลใช่ไหมเมื่อวานเราชั่ง เจ็ดสิบห้ากิโลสองรุ่นนี้ก็น้ำหนักจะห่างกันประมาณสิบโลตัวนี้น่าจะหกสิบกว่าโลนะครับสำหรับรุ่น ห้าพัน แล้วยังมีรุ่น สี่พัน อีกนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมเรื่อยๆแล้วกันวันนี้เรา test ส่งงาน ห้าพัน หกพัน นะครับผมแล้วก็จะมีตัวบันเทิงของเราเลยก็คือหมื่นวัตต์นะครับตัวนี้หมื่นวัตต์นะครับกล่องสูงเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับคืบหนึ่งนะครับกล่องสูงนะครับเนี่ยกล่องสูงเจ็ดนิ้วนะฮะเห็นไหมครับเจ็ดนิ้วนะไฟวิ่งนะครับผมสวยงามตัวนี้หมื่นวัตต์ตัวนี้รองรับยี่สิบเอ็ดข้างละสี่ดอกนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสี่ดอกสิบแปดก็ข้างละสี่เหมือนกันนะเพราะโอห์มมันจะโหลดอ่าอยู่ที่สองโอห์มนั่นเองนะครับผมหม้อแปลงรุ่นนี้เป็นใช้สี่คอนะครับเป็นรุ่น STOM วี ไอ พี หมื่นวัตต์นะครับ Make in Thailand รับประกันดูแลตลอดชีพนะตัวนี้ ท่อจะนับยังไงดีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบคู่นะครับท่อหนึ่งนะครับสี่สิบคู่นะครับสี่สิบคู่คือแปดสิบตัวนะครับแปดสิบตัวแปดสิบตัวหนึ่งร้อยหกสิบตัวนะครับนี่ครับมีโลโก้อันนี้จะเราจะปิดบอร์ดนิดนึงนะครับ STOM วี ไอ พี หมื่นวัตต์นะครับเดี๋ยวดู capa ครับ นับยังไงดีเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับอันนี้ใส่ไปแบบจุกๆเลยนะครับยี่สิบสองตัวสำหรับหน้านี้นะครับสำหรับหน้านี้แต่ถ้าเป็นหน้านั้น capa ก็จะยัดได้ประมาณยี่สิบลูกนะครับ ตัวนี้เราทำโปรไปเลยนะครับ วี ไอ พี หมื่นวัตต์นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นี้เราจัดโปรตัวนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน พอนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท STOM วี ไอ พี นะครับใครอยากได้แรงๆหนักๆนะครับผมตัวนี้ก็ หกเจ็ดสิบ กิโลเหมือนกันนะครับก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทหรือใครอยากจะสั่งเราประกอบนะครับ ประกอบนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ได้แรงกว่านี้อีกนะครับแล้วแต่ลูกค้าแต่ตัวเนี้ย หมื่นวัตต์ก่อนนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ผมจัดโปรหน้านี้นะเฉพาะหน้านี้ถ้าเป็นหน้านี้จะแพงกว่านะครับเพราะว่าหน้านี้ผมจะมีพิเศษกว่าแต่ถ้าตัวเนี้ยก็โอเคแล้วทำมาแบบแรงแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ครับเรียงแรงอ่าวัดที่ความยาวดูนะครับดูความยาว ความยาวของท่อนะครับวันนี้ ตึงๆกันไปเลยนะครับเก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบเซนเกือบร้อยเมตรเนี่ยถ้าวัดหูด้วยก็ตกประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านะครับตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครที่อยากได้ยี่สิบเอ็ดครั้งละสี่นี่ผมแนะนำตัวนี้หมื่นวัตต์ สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้เป็นสี่ channel นะครับเอาไว้ขับกลาง หรือว่าขับเบสก็ได้นะครับขับกลาง channel ละสามนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ channel ละสามดอกหรือว่าจะขับเบส channel ละสองดอกก็ได้ตัวนี้เป็น วี ไอ พี รุ่นแปดศูนย์ศูนย์สี่ ดับเบิลยู นะฮะตัวนี้ก็เป็นสี่ channel ดูภายใน โอ้โหอลังการยาวเหยียด capacitor ก็พอๆกับตัวนั้นเลยมั้งสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบตัวนี้ capa ยี่สิบไบโคล่าแปดสิบตัวนะครับสี่สิบคู่นะตัวนี้สี่ channel หม้อแปลงซีคอเอ้ยหม้อแปลง อี ไอ นะตัวนี้นะตัวนี้ก็จัดโปรไป สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสี่ channel นะครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้เดี๋ยว เร็วๆนี้จะมีสี่ channel อีกตัวเป็นหม้อแปลงสองลูกนะครับในสเปคเดียวกันเดี๋ยวมาลองชมครับก็อยู่ สองหมื่น กว่าบาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ลูกค้าแบบไม่ต้องยกเยอะนะครับเอายกตัวเดียวนะครับขับได้เหมือนสองแท่นในตัวเดียวนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับขับเบสสิบแปดก็ได้นะครับแปดใบก็ได้อยู่ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็ยาวเท่ากันมั้งลองวัดตัวนี้ยาวเท่ากันเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแข่งนะเราไปทดสอบแข่งแล้วก็ออกงานมาเรียบร้อยนี่ครับประมาณเก้าสิบเซนนะเราออก ทั้งงานจริงแล้วก็แข่งจริงนะครับเราถึงกล้ารับประกันลูกค้านะครับดูแลตลอดชีพนะใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะให้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันแต่ว่าพอเปิดเบสในคลิปมันจะไม่ได้ยินนะครับอาจจะเปิดกลางปนไปด้วยนะครับผมสำหรับนี่ครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ สามหมื่น บาท นะครับแรงๆหม้อแปลงสองลูก หกพัน วัตต์นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทหรือใครอยากจะประกอบ แปดพัน วัตต์นะครับ แปดพัน วัตต์ก็ได้นะครับ แปดพัน วัตต์เดี๋ยวเราจัดให้นะครับลูกค้าลูกค้า แปดพัน วัตต์ มาหาเลยนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับราคาพิเศษตัวแรกลูกค้าได้ราคาพิเศษนะครับอย่างตัวนี้ก็ตัวแรกนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท หกพัน วัตต์ ยี่สิบเอ็ด หกดอกนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปขึ้นรถแห่ที่โคราชนะครับผมก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูของแต่ละตัวน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าฟังแต่เบสนะครับถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะมันก็จะอุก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 อย่างเดียวมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่เดี๋ยวเราเปิดกลางรวมไปด้วยแล้วกันนะผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟหน้าตาเป็นไงของแต่ละรุ่นครับ นี่ครับก็ไฟเปิดมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับจะมีไฟ on นะครับ STOM นะเราดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับผมประมาณนี้นะภายในเราเดินให้สวยๆนะครับทุกตัวแล้วเราดูแลรับประกันให้นะครับซ่อมฟรี อ่าเดี๋ยวฟังเสียงกันครับ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับ ห้าพัน วัตต์นะตัวนี้ก็สเปคยี่สิบเอ็ดข้างละสามได้เหมือนกับ หกพัน นะทำไมลูกค้าบอกทำไมมัน หกพัน เจ็ดพัน หมื่นวัตต์ทำไมมันก็ขับได้ข้างละสามข้างละสี่เหมือนเดิมนะครับมันก็ขับได้แค่นั้นแหละครับลำโพง power นะครับแต่ว่าความแรงมันจะเพิ่มก่อนนะครับความแรงมันจะแรงขึ้นไปแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการรองรับโหลดลำโพงก็ได้แค่ข้างละสามถึงสี่นะครับไม่เกินนี้สำหรับรุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับผมไม่ใช่ว่าโอ้ยขับแปดดอกดังแล้วเราก็เชื่อมดอกเขาไปอีกเชื่อมดอกไม่หมดนะครับแบบนี้พังหมดนะครับต้อง เล่นข้างละสามนี่คือดีที่สุดนะครับสำหรับ power นะตอนนี้นะครับข้างละสี่ก็ได้แต่ว่าก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะครับแต่ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ลากไปนู่นเลยนะครับหมื่นวัตต์อันนี้ตัว ห้าพัน วัตต์กับ หกพัน วัตต์ผมจะรีวิวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสไตล์คล้ายๆกันนะครับหน้าตาอะไรทุกอย่างคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวหมื่นวัตต์บ้างนะครับผมว่าหน้าตาเป็นแบบไหนน้ำเสียงเป็นแบบไหนครับ นี่ครับพอเปิดเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ วี ไอ พี ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะไฟยาวๆนะครับผมหมื่นวัตต์เนี่ยดูไส้ในเต็มๆของเรา นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยากได้ power กี่วัตต์นะครับ เรามีให้ให้หมดนะเดี๋ยววันไหนว่างๆ เราจะมารีวิวตัวเล็กด้วย เดี๋ยวเปิดไฟในในห้องหน่อย เดี๋ยวเราว่างๆนะเราจะมารีวิวให้ดูทุกตัวนะครับ นี่ครับ STOM หน้าประกอบนะครับพันสองนะครับเนี่ยมีสต็อกอยู่นะครับพันสองพันหกนะครับผมสองพันสองพันสี่นะครับสามพันสามพันหกนะครับหกร้อยวัตต์เราก็ทำให้ได้ลูกค้าสั่งประกอบเราก็ทำให้ได้นะครับ ของเรานะครับ ของคัดเกตนะครับอะไรคัดเกตเราถึงกล้ารับประกันลูกค้าเวลามีปัญหาเราสามารถเคลมให้ลูกค้าได้นะครับ เราซื้ออะไรทีเยอะนะครับ เราสั่งหม้อแปลง เดือนละหลายๆสิบลูกนะครับนี่ครับจะเป็นหน้า เอส ที นะครับผมเป็นหน้า เค เอ็กซ์ เนี่ยดู เค เอ็กซ์ เค ก็ขายดีนะครับเป็น เอฟ ซี เรานะครับนี่ เค เอ็กซ์ นั้นเลยก็เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวรุ่นเล็กๆไปถึงรุ่นใหญ่มั้งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อ่าเอาไปฟังนะครับในบ้านกลางแจ้งตัวเล็กๆนะครับส่วนวันนี้เรารีวิวตัวใหญ่ให้ดูก็ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ ห้าพัน หกพัน นะครับผมแล้วไปถึง หมื่น นะครับก็ตอนนี้ ตามหาลูกค้าสั่ง แปดพัน วัตต์อยู่นะครับเดี๋ยวจะจัดให้แบบมันๆเลยนะครับ แปดพัน วัตต์นะครับผมก็เอาตามนี้นะครับผมว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับงบประมาณเท่าไหร่ก็เดี๋ยวคุยกันนะครับเราจัดให้ได้ตามงบนะสนใจก็ติดต่อได้เลยนะวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ STOM นะครับ Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับการันตีนะครับปีหนึ่งขายหลายร้อยตัวนะครับมีทั้ง เค เอ็กซ์ Series หน้าประกอบ วี ไอ พี นะครับอ่าแล้วก็ เอส ที นะครับมี เอส เอ็ม นะครับเราทำได้หลายแบบตามลูกค้าหรือลูกค้าอยากจะสั่งประกอบนะครับเป็นชื่อลูกค้าอันนี้เรามาคุยกันนะครับผมทำให้ได้นะครับแต่ว่าเรื่องการ warranty เรื่องราคาอาจจะสูงกว่าเพราะผมต้องทำโลโก้ให้ใหม่อะไรให้ใหม่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับเรารับทำให้ทุกแบบทุกสไตล์นะครับจบที่เราที่เดียวนะครับจุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับกับร้านของเรานะครับผมชุดฮอนชุดกลางแจ้งนะครับมีอีกหลายชุดเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะเพจทาง Facebook นะพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็ทาง YouTube นะพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็ฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเช่นเดียวกันนะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับกับแอมห้าพัน หกพัน วัตต์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับผม สาม สี่ตัวนี้ที่ตั้งอยู่นี่ก็ เกือบ สองแสนแล้วมั้งครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับชมรับชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวจัดส่งงานนะครับตัวนี้เป็น power สี่ channel นะครับ สี่พัน วัตต์นะครับ channel ละพันนะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับก็เป็นตัวเดียวกับ สี่พัน full bridge นั่นเองนะครับหม้อแปลงสองลูกนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเดียวกับตัว full bridge นะครับแต่ว่าเอามาทำสี่ channel ก็คือจะทำให้ bridge นะครับวงจร หนึ่ง สอง สาม สี่ วงจรนะครับอ่าชุด soft start นะครับป้องกันลำโพงสองชุดนะครับ รีเลย์สี่ตัวแล้วก็ capa สอง สี่ หก แปด สิบนะครับอ่าแล้วก็ไบโพล่าสี่สิบคู่นะครับผมแล้วก็หม้อแปลง C core สองลูกนะตัวนี้ประกอบอยู่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับสี่ channel นะครับถ้าเป็น full bridge นะครับประกอบอยู่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับ สี่พัน วัตต์ตัวนี้ก็ขับ สิบแปด channel ละสองได้เลยนะครับก็เป็นแปดดอกหรือว่าจะ สิบแปด สองดอกนะครับผมสอง สี่นะครับกลางอีกสอง สี่นะครับตัวเดียวก็จบเลยนะครับขับแปดดอกนะครับผมก็ประมาณนี้หรือใครอยากได้บิดบิดแรงๆก็จะเป็นสเปคแบบนี้นะเป็นหม้อแปลง อี ไอ นะครับผมท่อยาวๆแบบนี้นะครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะฮะเรารับประกอบทั้งหมดนะครับ STOM Sound System ก็วันนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เลือกใส่แค่ป้ายวัตต์ได้อย่างเดียวนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่วัดโวลต์นะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับสี่ channel ตัวนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับผม สนใจสั่งประกอบก็เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เข้าไปดูทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ได้เลยนะครับมีให้เลือกชมเยอะแยะมากมายนะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ดูนี่ครับสต็อกของนะครับพาวง power กำลังลงมาก็ฝากกดติดตามเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาให้ชมใหม่ๆนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ